สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เราเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนากันค่ะ ความสดชื่นก็ยังคงอยู่นะคะ ขณะนี้ ที่หาดวงมมาดค่ะ มีเสียงคลื่นลม ค่อนข้างแรงแต่ฝนยังไม่ตกค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันอย่างสดใสเลยนะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างแจ่มใสค่ะ เตรียมค่ะนักเรียนเข้าสู่การ ปล่อยวางทุกครั้ง เมื่อเตรียมต่อการฝึกค่ะ หมุนลำคอเบาๆค่ะ เป็นวงกลมโดยรอบวง สามร้อยหกสิบองศา นักเรียนหมุนกลับสลับด้านด้วยค่ะ ทุกองศามีความหมาย เซลล์ที่มีชีวิตของเรา เป็นอย่างไร ตรวจตราอย่างละเอียดนะคะทุกครั้ง ขยับร่างกายเคลื่อนไหวกระดูกข้อต่อของเราไปมา ผ่อนคลายค่ะ ขณะนี้เตรียมพร้อมนะคะ เข้าสู่การเปิดเท้าออกมา นักเรียนจะเปิดเท้าออกมาตามสบาย จิตของนักเรียนตั้งมั่นต่อการฝึก ขณะนี้ขยับได้ สันหลังตรงไม่งอหลัง ฝ่ามือของเราสองข้างจะวางอย่างสบาย ไม่กดหรือผลักโดยแรง หายใจไปกับเขาค่ะ เหมือนเรากำลังท่องเที่ยวไปกับเรือกันเชียว เหมือนเราใช้พลังของเรา ในการเคลื่อนของเรือไปบนผิวน้ำ หายใจต่อวิวทิวทัศน์ สันหลังดูเหมือนจะยืดขึ้น สูงขึ้นและสูงขึ้นไปตามทิวไม้ เพื่อดูวิวทิวทัศน์ที่งดงาม จิตใจของเรานั้นเล่าสูงหรือต่ำ จงเลือกค่ะ หายใจต่อผิวน้ำ หายใจต่อความเขียวขจี และหลากสีสันของพันไม้ ความงดงามจากเกลียวรากที่พันเกลียวหรือห้อยย้อย หรือเขาชอนชัยไปในดิน หรือเขาอยู่กลางอากาศ นักเรียนจะพบว่าเขาก็คือสิ่งที่เหมือนกัน เขาคือราก เช่นเดียวกัน แต่เขาอาจแตกต่างกัน นั่นแหละคือสัจธรรมค่ะนักเรียน ของสิ่งต่างๆในจักรวาลนี้ เหมือนได้ก็ต่างได้ ต่างได้ก็เหมือนได้ หายใจเต็มปอดค่ะ พลังของเราจะน้อยหรือมาก เขาก็สำคัญเสมอนะคะ และเราจะเคารพเสมอ นักเรียนจะพบว่าโสตประสาทที่ดี เขายังคงควบคุมได้ดี หายใจกับเขาค่ะ หยุดแล้วนะคะนักเรียน พักสามการหายใจ สามการหายใจที่ต่อเนื่อง N L N O ทิ้งศีรษะตก คืนมาแล้วค่ะ เตรียมค่ะนักเรียน ขยับให้สบาย หมุนหัวไหล่สบาย จิตใจเตรียมพร้อมและ เข้าสู่ สันหลังที่ตรง ขณะนี้ นักเรียนจะพบว่าช่องท้องของเราตรง ขาของนักเรียนถ้าเป็นไปได้จะยืดเหยียดเต็มพิกัด สองฝ่ามือเช่นเดียวกัน กำแบบโยคะ ทั้งสี่แขนง จิตใจตั้งมั่น แน่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ หากนักเรียนนั้น ยังเริ่มในการฝึก ต่อการปฏิบัติอาสนะ จิตของเราจะเดินตามทีละนิ้วทีละนิ้วได้ จนครบ อย่างสบาย และเขาจะเยี่ยมเยียนว่าเรากำแน่นจริงหรือ จงแน่นที่สุดค่ะ นักเรียนจะพบว่า ความรู้สึกของเรา ที่ละเอียดอ่อนนี้ แม้แต่ข้อเล็กๆเขาก็ร่วมกัน แม้แต่กลีบริ้วในแผ่นหลังและร่างกาย เขาก็ส่งใจ และกำแน่น แม้แต่ในช่องท้อง และแผ่นหลัง หายใจต่อบั้นเอว ในลำแขนและต้นขาเป็นอย่างไร ลำแข้งและแนวแขนเป็นอย่างไร หายใจต่อเขาค่ะ แน่นที่สุดค่ะ หายใจสบายคลายก่อนได้ นักเรียนจะปล่อยวางผ่อนคลาย พักสามการหายใจ ผลลัพธ์มากมายนะคะ และเราก็ตอบรับต่อผลลัพธ์ที่ดีนั้น หมุนกระดูกคอ เมื่อนักเรียนจะพบว่าหาใช่เพียง ยี่สิบ นิ้วที่กำแน่น ทุกอนูแห่งแผ่นหลังของเรารายงานตัว รายงานผลค่ะ และเราจะมาชื่นชมกับเขาอีกครั้ง เราจะมาดูกันว่าจุดใดบ้างที่เขาร่วมกัน เขาไปกับเรา ไปด้วยการกางทั้ง ยี่สิบ นิ้ว เช่นเดิม นักเรียนจะเพลิดเพลินไปกับการฝึก ทั้งที่ผู้เริ่มหรือผู้ที่ชำนาญการ เราไปทีละนิ้วได้ เราไปเยี่ยมเยียนเขาทีละเปราะทีละปล้องได้ ว่าเขา กางไปกับเราเต็มร้อยค่ะ เหมือนเราเห็นดอกไม้ที่เบ่งบาน ดอกไม้ใหญ่ บ้างมีขนาดใหญ่ และบ้างก็ขนาดเล็ก เขามีสิทธิ์ที่จะเบ่งบานได้ทุกดอกค่ะ กางเต็มร้อยค่ะ เหมือนเรามองเห็นงาน รื่นเริงที่ตกแต่งประดับประดาไปด้วยร่มหลากสี ร่มทุกคันนั้น กางเต็มร้อย ทุกการกางของนักเรียนอยู่ในสายตา นักเรียนจะพบความกุลีกุจอ แม้แผ่นหลังก็เหมือนมีการกางเต็ม ด้วยเซลล์เล็กๆนับล้าน แม้ช่องท้องด้านหน้า แม้ในกระดูก หายใจต่อการเบ่งบาน ความสวยงามเกิดขึ้นโดยทั่วกันค่ะ มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ ว่าเราใช้พละกำลังไปมากเพียงไร ออกซิเจนส่งผ่านไปมากเพียงไร ดูเหมือนจากสายตาที่หยาบภายนอกเหมือนเราไม่ทำอะไร เราเท่านั้นค่ะที่จะรับรู้นะคะ เต็มร้อยค่ะ นักเรียนจะพบแต่ความสดชื่นในทุกโมงยาม แม้กลีบริ้วเล็กๆในฝ่ามือของเรา เขาจัดเรียงกันอย่างไร เขากางไปด้วยกันขนาดไหน หายใจกับเขานะคะ ตึงขึ้นเรื่อยๆ แต่ปลอดภัย ตึงขึ้นเรื่อยๆ แต่รื่นรม เต็มร้อยหายใจต่อเนื่องค่ะ พักได้ค่ะนักเรียน สามการหายใจของเรา นักเรียนจะพักในตุ๊กตาห้อยนะคะ หรือ ดังเช่นครูผู้แนะนำ พักด้วยเท้าเป็นตัว วี ได้ ขยับได้ นักเรียนจะพบความแคล่วคล่องค่ะ หายใจกับกลีบริ้วที่เด่นชัด หลายคนไม่เคยสัมผัสกลีบริ้วเหล่านี้ทั้งที่อยู่ในร่างของเรา แอน เอว แอนอก ทิ้งศีรษะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เตรียมค่ะนักเรียน สองมือทิ้งมาด้านหน้าอย่างสบายค่ะ จิตของเราผ่อนคลายไปกับเขา หายใจสบาย ผลักออกไป ตรงๆ ขาของนักเรียนจะแอนเข้ามา โดยการหักข้อเท้าแอบงอได้ แต่นักเรียนจะพบว่าฝ่ามือกับข้อมือกลับเหยียดและผลักออกไป แต่ไม่ตึงเครียดนะคะ แนวต้นแขนและต้นขาผสานเป็นหนึ่ง ข้อมือผลักเหยียดแต่ไม่ระบมบอบช้ำ เป็นมุมฉาก ขาเช่นเดียวกัน เหมือนฝ่าเท้าวิ่งเข้าหาลำแข้ง หายใจกับช่องท้องค่ะ ตึงเต็มร้อยค่ะ นักเรียนกำลังพบว่า ขณะนี้ร่างกายมีระบบแห่งการกดนวดที่ไม่น้อยเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละปัจเจก ขึ้นอยู่กับการเลือกของเรา ตึงเต็มร้อย ข้อเท้าและข้อมือรื่นเริง หายใจกับเขาค่ะ ไม่เพียงสี่ข้อนี้ ข้อต่ออื่นๆ ร่วมกับกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็ก กดนวดกันหรือไม่ มีคำตอบแล้วค่ะ เหมือนร่างกายของเราจะล่องลอยขึ้นไปกับการผลักหรืองอต่อข้อ และเขากลับลอยขึ้นด้วยช่องท้องที่ร่าเริง หายใจกับพลังเหล่านี้ที่เด่นชัดค่ะ ทุกอวัยวะก็เหมือนมีการผลักและการงอ